สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลิ มันเคยซื้อมาหุงอะ มันแข็งไปนิดนึงเนาะ มันจะแข็งไปนิดนึง ก็เหมือนเราก็ไม่ชอบแบบนี้ เราชอบนิ่มกว่านี้หน่อยนึง ข้าวสารเนี่ยเนาะ ก็อันนี้แบบถุง 20 โลเนาะ แต่ว่ามันเหลือแค่นี้แล้ว รอยผสมแล้ว มันเหลือแค่นี้เนาะ 20 โล อันนี้นิ่มเกิน เหมือนข้าวใหม่ ข้าวหอมมะลิใหม่เนาะ ข้าวหอมมะลิใหม่ ก็เลยจะเอามาผสมกัน จะเอาตัวนี้ ตัวนี้ผสมกันอย่างละครึ่ง มันก็จะออกมาพอดีสำหรับที่กิน แล้วก็ใส่ถังนี่ ถังนี่มันใส่ได้ 10 กิโลนะ ครึ่งถัง อันนี้เม็ดมันก็จะสวย สวยกว่าเนาะ ทั้งสองอย่างใส่ด้วยกันแล้วเนาะ สองอย่างใส่ด้วยกัน คนเลยค่ะ ก็จะประมาณก็อย่างนี้แหละ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะว่าชอบแบบไหนชอบ ส่วนตัวมาดามชอบ ก็คือไม่แข็ง ไม่ชอบข้าวแข็งมาก แล้วก็ไม่นิ่มนิ่ม ที่นิ่มนี่หมายถึงว่าเขานึกออกไหมว่าข้าวสารแบบข้าวใหม่อะ ข้าวมะลิ ข้าวมะลิ ข้าวหอมมะลิที่มัน เขาเรียกข้าวสารใหม่เนาะ ข้าวหอมมะลิใหม่น่ะ อันนั้นมันนิ่มเกินไง แต่มันก็แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบนิ่มแบบนั้น แต่นี่ว่ามันนิ่มเกินก็เลยไปซื้อข้าวหอมมะลิเหมือนกลางเก่ากลางใหม่เนาะ มา เอามาผสมอย่างเงี้ย เวลาหุงมามันก็จะถูกใจมาก ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ เจอกันคลิปใหม่เนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ